สวัสดีครับ ถ้าพูดถึงเรื่องราวของปรากฏการณ์ธรรมชาติที่เกิดขึ้นในชีวิตจริงนะครับ ที่น้องๆเขาจะต้องเจออย่างเช่น เรื่องของพายุประเภทต่างๆ ให้กับน้องๆเนี่ยเขาได้เข้าใจง่ายๆ ด้วยวิธีการเรียนการสอน แล้วก็อุปกรณ์ที่ไม่ยุ่งยากซับซ้อน พอเราได้โจทย์แบบนี้มานะครับ คุณครูหลายๆท่าน บางคนอาจจะนึกไม่ออกใช่ไหมล่ะครับ ว่าเราจะใช้แนวการเรียนการสอนในรูปแบบไหนดีงั้นวันนี้ครับ Deschooling ของเราครับ ก็เลยอยากจะขอนำเสนอแนวการเรียนรู้แบบ Project Approach สาม ระยะ ห้า ขั้นตอนจากคุณครูออมแอมนะครับ จากโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตมาฝากทุกคนกันแหละครับ แนวการเรียนรู้ที่ผมพูดถึงครับ สาม ระยะ ห้า ขั้นตอนเนี่ยเป็นการเรียนรู้นะครับ โดยการให้น้องๆเนี่ยเขาได้เป็นผู้นำด้วยตัวของเขาเองครับ
แหงนมองบนฟ้าเห็นเมฆสีดำ
สามระยะเนี่ยมีอะไรบ้าง ระยะที่หนึ่งนั่นก็คือเริ่มต้นโครงการ ระยะที่สองคือการพัฒนาโครงการ ระยะที่สามนั่นก็คือช่วงเวลาของการสรุปโครงการนั่นเองครับ โดยมี ห้า ขั้นตอนที่มีการสอดแทรกอยู่ใน สาม ระยะที่ว่านะครับ งั้นเราไปดูกันดีกว่านะครับว่า ห้า ขั้นตอนที่อยู่ใน สาม ระยะที่ว่านี้มีขั้นตอนอะไรและน่าสนใจยังไงบ้างครับ
เดี๋ยววันนี้คุณครูออมแอมมีคำคล้องจองพายุมาให้เด็กๆได้ฝึกท่องกันด้วยใครอยากท่องคำคล้องจองบ้างคะ โอ้โห แงนมองบนฟ้า
ขั้นตอนแรกครับเป็นขั้นตอนของการอภิปรายนั่นเอง พอฟังแบบนี้แล้วก็ดูยิ่งใหญ่มากๆใช่ไหมล่ะครับ แต่จริงๆแล้วเป็นขั้นตอนที่คุณครูครับสามารถช่วยให้เกิดขั้นตอนนี้ได้ด้วยการเปิดประเด็น ด้วยการตั้งคำถาม หรือแม้แต่แนะนำการเรียนรู้ให้กับเด็กๆครับ แล้วก็ช่วยให้เด็กๆแต่ละคนนะครับมีโอกาสในการแลกเปลี่ยนสิ่งที่ตนได้ทำกับเพื่อนๆ การพบปะสนทนากันในกลุ่มย่อย หรือว่ากลุ่มใหญ่ทั้งชั้นทำให้เด็กๆมีโอกาสที่จะอภิปรายแลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกันนั่นเองครับ ซึ่งขั้นตอนนี้นะครับสิ่งสำคัญเลยก็คือการรับฟังเด็กทุกคนในสิ่งที่เขาแลกเปลี่ยนออกมานั่นเองครับ อย่างวิธีการของครูออมแอมนะครับก็จะมีการเปิดประเด็นเรื่องของพายุด้วยการมีเพลงหรือว่ามีกลอนเข้ามาช่วย เพื่อให้เด็กๆเขาได้รู้จักแล้วก็จดจำเนื้อหาต่างๆเหล่านี้ได้ง่ายยิ่งขึ้นกว่าเดิมนั่นเองครับ เมื่อต่อกันกับขั้นตอนที่สองครับ ขั้นตอนนี้จะเป็นขั้นตอนที่เด็กๆเนี่ยชอบมากๆเลยแหละครับ เพราะว่าเป็นขั้นตอนที่น้องๆเนี่ยนะครับเขาจะได้ออกจากห้องเรียนไปศึกษานอกสถานที่ หรือพวกเขาจะได้ออกนอกภาคสนามกันนั่นเองครับ ขั้นตอนนี้ครับเป็นกระบวนการที่สำคัญของการทำโครงการเลยก็ว่าได้ครับเพราะว่าเด็กๆนะครับจะไปสัมผัสกับประสบการณ์ตรงในระยะแรกครูอาจจะพาไปศึกษานอกห้องเรียนเรียนรู้สิ่งที่อยู่รอบๆบริเวณโรงเรียนครับโดยที่สถานที่ที่น้องๆจะไปก็ต้องเชื่อมโยงกับเรื่องราวที่น้องๆต้องการศึกษานั่นเองครับซึ่งก็จะช่วยส่งเสริมให้เด็กเนี่ยเข้าใจโลกรอบตัวของพวกเขาเนี่ยมากขึ้นกว่าเดิมมีโอกาสได้พบปะกับบุคคลที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญในหัวข้อเรื่องที่เด็กๆสนใจซึ่งก็ถือว่าเป็นประสบการณ์การเรียนรู้ขั้นแรกของงานศึกษาค้นคว้านั่นก็ว่าได้ครับ ขั้นตอนที่สามครับเป็นขั้นตอนที่น้องๆเองนะครับจะได้มีการนำเสนอประสบการณ์เดิมๆหรือได้มีการแสดงความคิดเห็นออกมาให้กับเพื่อนๆได้ไปเรียนรู้ร่วมกันครับ ขั้นตอนนี้ครับเด็กๆสามารถทบทวนประสบการณ์เดิมในหัวเรื่องที่ตัวเองสนใจนะครับมีการอภิปรายแสดงความคิดเห็นในประสบการณ์ที่เหมือนหรือแตกต่างจากเพื่อนก็สามารถทำได้รวมทั้งสามารถนะครับแสดงคำถามที่ต้องการจะสืบค้นในหัวเรื่องนั้นๆนอกจากนี้ครับเด็กแต่ละคนก็สามารถที่จะเสนอประสบการณ์ที่ตนมีให้เพื่อนในชั้นได้รู้ด้วยวิธีการอันหลากหลายเสมือนกับว่าเป็นการพัฒนาทักษะเบื้องต้นไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องของทักษะการวาดภาพน้องๆก็สามารถนำมาใช้ได้การเขียนการใช้สัญลักษณ์ทางคณิตศาสตร์การเล่นบทบาทสมมุติและก็การก่อสร้างแบบต่างๆซึ่งสามารถทำได้หลากหลายรูปแบบตามที่เด็กๆแล้วก็คุณครูต้องการนำเสนอได้เลยครับ ขั้นตอนที่สี่เป็นขั้นตอนของการสืบค้นนั่นเองครับขั้นตอนนี้นะครับเด็กๆจะได้เป็นผู้นำการเรียนรู้ด้วยตัวของพวกเขาเองซึ่งก็เหมาะมากครับในการศึกษาในโลกในยุคปัจจุบันที่ความรู้เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วนะครับการมีทักษะที่น้องๆสามารถค้นคว้าหาความรู้ได้ด้วยตัวของพวกเขาเองถือว่าเป็นสิ่งสำคัญและก็ดีมากๆครับน้องๆเขาจะได้ฝึกฝนจากขั้นตอนนี้ด้วยล่ะครับ
เดี๋ยวกิจกรรมต่อไปคุณครูแอมเนี่ยจะให้เด็กๆสังเกตพายุหมุนทอร์นาโดในขวดน้ำ
ขั้นตอนนี้นะครับจะเน้นเปิดกว้างให้กับเด็กๆได้ใช้แหล่งค้นคว้าข้อมูลอย่างหลากหลายตามหัวข้อเรื่องที่ตัวเองสนใจครับจากเรื่องการเกิดพายุของคุณครูออมแอมนะครับก็จะมีการจำลองเกิดพายุโดยมีการใช้อุปกรณ์ง่ายๆมาใช้อย่างเช่นขวดน้ำสองขวด
อ๋อแพนเซอร์เข้าใจว่าเป็นน้ำสีอื่นใช่ไหมที่ไม่ได้ผสมสีใช่ไหมคะ คุณครูเอาน้ำเปล่าเนี่ยใส่ จากนั้นให้เด็กๆคว่ำขวดน้ำ จากนั้นให้เด็กๆด้านล่าง
คว่ำไปคว่ำมาเหมือนกับนาฬิกาทรายแบบนี้ครับเพื่อที่จะให้เด็กๆได้คอยสังเกตการณ์นะครับแล้วก็ลองมาสรุปออกมาให้เป็นภาพกันดูครับนอกจากนี้ครับเด็กๆยังสามารถสัมภาษณ์คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองของตัวเองคุณครูท่านอื่นๆในโรงเรียนครับสามารถหาคำตอบของตนเองด้วยการศึกษานอกสถานที่สัมภาษณ์วิทยากรท้องถิ่นครับที่มีความรอบรู้ในหัวข้อเรื่องนั้นๆนะครับอาจจะสำรวจหรือวิเคราะห์วัตถุต่างๆรอบตัว
เดี๋ยวคุณครูให้อีกครั้งหนึ่ง เอาหนึ่งสองสาม
หรืออาจจะใช้หนังสือในชั้นเรียน หรือในห้องสมุดเพื่อทำการค้นคว้าก็สามารถทำได้ ซึ่งขั้นตอนนี้ครับเด็กๆก็จะได้ฝึกฝนการเป็นนักตั้งคำถามที่ดี ตั้งแต่ชั้นปฐมวัยเลยทีเดียวครับ และแล้วก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายครับ ขั้นตอนนี้ก็มีความสำคัญไม่แพ้กับขั้นตอนอื่นๆเลยทีเดียวครับ เพราะว่าหลังจากที่น้องๆเขาได้มีการศึกษาหาความรู้จากแหล่งการเรียนรู้ต่างๆแล้วนะครับ รวมถึงได้มีการทดลองทดสอบข้อสมมุติฐานออกมาเป็นองค์ความรู้ แล้วก็ตกผลึกเป็นความรู้กันออกมาแล้วครับ อีกหนึ่งขั้นตอนที่พวกเขาจะต้องเกิดการแชร์เรื่องราวเกิดขึ้นนะครับ เรื่องราวที่ตนเองรู้ก็บอกต่อๆให้กับเพื่อนๆ หรือว่าคนในชุมชนนั่นเองครับ
สวัสดีครับ วันนี้กำนำเสนอ โครงการพายุแสนอันตราย พี่ๆพร้อมจะฟังคำของเรายังครับ พร้อมแล้ว งั้นก็มาฟังกันเลยได้อีกสามสองหนึ่งไปเลย
ขั้นตอนที่ ห้า นี้ครับเรียกว่าขั้นตอนของการจัดแสดง ก่อนจะมาถึงขั้นตอนนี้นะครับ เด็กๆก็อาจจะต้องมีการเตรียมอุปกรณ์การแสดงเตรียมความพร้อมต่างๆ ในรูปแบบของการนำเสนอ จะต้องนำเสนอรูปแบบที่น่าสนใจ ดึงดูดคุณผู้ชมมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม ซึ่งคุณครูก็จะเปิดกว้างให้กับเด็กๆนะครับ น้องๆสามารถทำได้หลากหลายรูปแบบ ยกตัวอย่างเช่น อาจจะใช้ฝาผนังหรือว่าป้ายจัดแสดงงานของเด็กๆ หรือว่าอาจจะเป็นการแสดงบทบาทสมมุติว่าตัวเองเนี่ยเป็นพายุ ซึ่งขั้นตอนนี้นะครับเป็นการแลกเปลี่ยนความคิดความรู้ที่ได้จากการสืบค้นแก่เพื่อนๆในชั้นเรียน คุณครูสามารถให้เด็กๆในชั้นได้รับทราบความก้าวหน้าในการสืบค้น โดยจัดให้มีการอภิปรายเกิดขึ้นก็สามารถทำได้ หรือการจัดแสดงทั้งจะเป็นโอกาสนะครับ ให้คุณครูแล้วก็เด็กได้เล่าเรื่องของโครงการ ให้แก่ผู้ที่มาเยี่ยมเยียนโรงเรียนได้รับทราบอีกด้วยล่ะครับ
เอากล่องกระดาษนี่มาตั้งแล้วก็เอาอันแรกก็จะเป็นพายุฝนฟ้าคะนองต่อมาก็จะพายุ พายุต่อมาก็เป็นพายุหมุนเขตร้อนแล้วก็พายุทอร์นาโดการเคลื่อนที่ของมันก็คือการหมุน
พอได้ฟังถึงรูปแบบการเรียนการสอนแบบนี้แล้วนะครับ ถือว่าเป็นรูปแบบที่น่าสนใจมากๆเลยทีเดียวนะครับ เป็นยังไงบ้างครับทุกคนครับ น่าสนใจอย่างที่ผมพูดไว้ไหมครับ กับรูปแบบการเรียนการสอน Project Approach สาม ระยะ ห้า ขั้นตอนที่นำมาฝากกัน ซึ่งแนวคิดนี้นะครับก็มาจากคุณครูออมแอมครับ จากโรงเรียนสาธิต มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตนั่นเอง ใครที่สนใจได้ฟังแล้วอยากจะนำไปประยุกต์ใช้ปรับใช้ สามารถนำไปปรับใช้ได้เลยนะครับ ทางเราไม่มีห่วงอย่างแน่นอนครับ